อันนี้ปลาตากแห้งแล้วค่ะ ของฝากจากอำเภอเพ็ญค่ะ ของฝากจากอำเภอเพ็ญ
มาจากลำ
ข้อไหม
อันนี้ปลาอย่าง
ราคาเดียวกัน
จ้าราคาเดียวกัน3 ตัว 50จ้ะ
อ๋อนกกระทา
จ้า
เอาไปเฮ็ดตั้งใดนะคะ ไป
อ้อมไปปิ้งกิน
ไปอ้อมไปปิ้ง
จ้า
ไปล่าออมบ่
สลับไปกัดกล้วยพวกแน่แซ่บอยู่เด้
ก็สิเก็บหยิบเป็นบ่
กินเป็นกินได้ คือขายทั้งเลย
ละ40 บาท
มาซื้อไปแล้วอันลาบในตลาด
อึ่งบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
50
เอาไปเฮ็ดตั้งใดกินเนาะเนี่ย
ปิ้งเหรอครับ
ไปปิ้งไปปิ้งไปมีแต่ปิ้งอย่างเดียวติแกง
ปิ้งค่อยแซ่บ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นมัมเป็นอ้วอึ้งแล้วจ้า
นี่ยังอยู่ไส
เป็นอั่วอึ่งค่ะ
จ้าเป็นมันมีเครื่องปรุงแล้วจ้า
อ๋อ
3 ตัว 50 บาทจ้า
อ๋อ
เอาไปปิ้งค่ะค่อยแซ่บ
อ๋อเอาไปปิ้ง
จ้าทอดหมูก็แซ่บก็ปิ้งปิ้งจะหอมไปค่ะ
เนื้อปลาอีกเนาะค่ะ
ตองกายจ้า
ปลาตองกาย
จ้า
อืม ค่ะ นี่อันนั้นนั่นมันยังมั้งอันนี้แกงหวาย
ระวังน้ำเลยจับพิวไปทั้งน้ำจับไป
แกงหวาย20 บาทเอาสองมันเก็บ่ค่ะนี่
บ่จ้ะ
เตะค่ะอ้าวสองมัด อันนี้ผัก
ผักกาดงาม
อ๋อผักกาดหญ้าผักกาดหญ้าไปกินกับแก้วบ่ค่ะ
กับลาบ
กับลาบ
ลาบคุณ